อืมอืมตามนี้ว่าท่านหมอ ดีใจอยู่เพิ่นซื้อผ้าตังให้กันเนาะ
ดีอยู่ ขอบขอบใจนำเพิ่นหลายๆเพิ่นอีต้นสงสาร
อืม อืมเอาขอบใจเอ้ยอันโชว์น้ำกัน ขอบ
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อ
อ่ะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับ เอฟ ซี น่ะสิคุณตาดีก็คือ YouTube ของท่านหมอพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายกับสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนกันเบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เบาลิก็อยู่ที่ตูบของท่านหมอพี่น้องเนาะท่านหมอมานั่งทางนี้เจ้าน่ะ อันจังไดกับมื้อนี้เบาลิกับความพยายามเนาะในการถ่ายทำท่านหมอก็จนมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ ชื่อเพิ่นว่าเอื้อยมะนีโสพี่น้องเนาะมะนีโสอยู่ ต่างประเทศพี่น้องเนาะเพิ่นได้ช่วยเหลือพอเท่าเอ้ย ท่านหมอ มะนีโสอยู่ นาซีเมืองนางซีพี่น้องประเทศฝรั่งเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เบาลิมาซื้อผ้าบัตรให้ ท่านหมอนี่แหละพี่น้องเนาะความพยายามในการถ่ายทำกับจุนสุดท้ายก็ยังมีอัน ผู้ใหญ่เพิ่นซอยพี่น้องเนาะเพิ่นผู้บ่รังเกียจเพิ่นผู้มองข้ามอันเรื่องดราม่าและก็ เรื่อง ท่านหมอ เพิ่นว่าท่านหมอเพิ่นเป็นคนเสียรัก ก็แม่นความเพิ่นพี่น้องเนาะท่านหมอนี่เป็นคนเสียรักเพิ่นยังเข้าใจได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเข้าใจชีวิตท่านหมอว่าถ้าบ่เกิดกับไผนี่บ่ฮู้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยได้ส่งเงินมาให้เบาลิซื้ออัน ซื้อผ้าผ้าบัตรให้พี่น้องผ้ามุ้งผ้าห้อมนี่แหละแล้วก็สิไปซื้อเสื้อกันหนาวเพราะเสื้อเราก็บ่มีพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นที่ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ มื้อนี้ซื้อผ้าบัตรให้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าให้เรามากั้งให้เราก่อนนะแล้วก็มาบอกเรานํพี่น้องว่ามีคน ยังมีคนหักแพงละเราอยู่ บ่อยากให้เราคิดฉัด จะเป็นแนวนี้ก็ให้เราทำใจดีๆพี่น้องเนาะ อย่างน้อยมีคนหักแล้วก็ต้องมีคนชังมีคนชังแล้วก็ต้องมีคนหักพี่น้องคนเฮา ที่ให้คนแพงเฮาเบิดโลกเป็นไปบ่ได้ให้ซังเฮาเบิดโลกนี่ก็เป็นไปได้ยากพี่น้องเนาะ บ่มี มันคนเฮาคิดบ่คือกันพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เบาลิถ่ายทำนี่ก็ให้ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงบางท่านเพิ่นก็เบิ่งนอนอีตนบางท่านเพิ่นก็เข้ามาด่าเนาะก็เคารพเบิดทุกผู้สุคนพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนำเบาลิพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปพบกับท่านหมอกันเลยพี่น้องไป อากาศก็แดดแดดพี่น้องโอ้เด็ดมาตั้งแต่อันจักมาแต่ไสพี่น้องเนาะคือว่าไปดงกับพระอันหลวงพ่อก็กลับมาแล้วพี่น้องเป็นเวลาบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมงเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้าสวัสดีท่านหมอเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มาได้ใส่นี่
สบายดี มาจากคนละ
ไปอยู่บ่อันเช้านี่
ไป
ไปแล้วเป็นยังไงล่ะคือมาไว้แท้
ไปไปบ่ฮอดมา
บ่ฮอดไปใดคือไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดย่างไก่เลย
ร่างกายเราไปบ่ฮอด
อืม
เมื่อยบ่
เมื่อยแน่ก็สิบ่บ่ไปไปกลับมา
แล้วกลับมาบ่บ่ฮอดแล้วนะ
กลับมา
หลวงพ่อได้จ้ะ
หลวงพ่อก็กลับคือกัน
หลวงพ่อก็ไปบ่ฮอด
ไก่ ไปบ่ฮอดกลับ
เอาแล้ว
ไปพอไก่กลับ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 มา
มาสร้างว่าแท้เจ้าเนาะเอออ่ะเบิ่งดูนะค่อยซื้อมาให้นะ
อืม
เห็นแล้วบ่
อืมให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
สองผืนนะนี่นี่เด้
เออสองเพิ่นให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
นี่เด้พี่น้องเนาะสีอันสีส้มเนาะสีแดงเนาะกับสีฟ้า
อืม ให้เพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้
สีดำหาสีดำบ่มีพี่น้องเนาะก็เลยเอาสีนี้สีใดก็ได้คือกัน
อเอ้ยเด้อ ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีสีใดก็เอาเอาแต่ผู้ที่เห็นเป็นไปบ่ตีบ่ทาน
เออดีใจอยู่วะนี่
ดีใจอยู่มีบ่อนขังบ่อนอยู่บ่นอนนี่
บ่อายหมู่แล้วบาดนี่
อืมบ่อายปานใด
เฮามีแนวขัง
แนวขังบังไว้อยู่
เจ้าคือสิบ่อายหมู่ดอกบาดนี่
บ่อายปานใดดอกบาดนี้มีแนวขังนี่
เอออ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ทางนี้นะอ่ะเป็นอะไรไปฮอดใช้บาทเช้านี่
ฮอดปุ๊บฮอดทุ่งนา
มาตรงนา
ฮอดทุ่งนาเพิ่นว่าไปเอาอย่างดึงเอา
เดี๋ยวนางบ่
อืมบ่เอาไปช้างมาต้มแล้วคือมากล้วยนี่นะไปฮอดหันละคืนเพิ่นว่าได้ซำนี้ละคืน
คือมากล้วย
อืม
ช่างว่าแท้
มันอยู่มันอยู่ในกกไม้นะหักยาเพิ่น
วันนี้หักยาเพิ่นบ่
อืมเพิ่นเอาหักยามาพอละซำนี้มื้อมื้อเพิ่นว่าละคืนว่าจะไปเอาอยู่ดงบ่บ่ไปเพิ่นว่ามันได้ซำนี้ละคืน
โอ้คนขี่รถมาเนาะแล้วก็ขายอย่างเนาะ อ่าแต่พี่น้องเนาะ ปลื้มใจอยู่ว่าได้ผ้าบัตรใหม่นี่
อืมคืนอยู่
ฮะ
ดีใจอยู่
ถ้าได้หาเงินซื้อเองที่ได้อยู่บ่ฮะ
อืมบ่ได้แล้วบ่จักแนวไป
จะหาไปได้เนาะ
บ่จักแนวหา
ใช้ประโยชน์ได้หลายได้นี่เนี่ย
อืม
เฮาอยากกู้ไว้ก็กู้
บ่กู้แล้วขังไว้อยู่นี่แล้ว
สิขังไว้เพื่ออันมาว่าอยากมานอนนำ
อืม
อันนี้หมอจบ่มาเนาะ
ขัง บ่มาสองคืนแล้ว
เป็นไดหมอจบ่มา
เมื่อคืนนี่ก็บ่มายันโดนไปดงคนตามเบิ่ง
เออไปดง
อืมยันไปดงเจ้ามาชาวเบิ่งบ่แลง
อายหมู่แห้งแล้วก็ได้ผ้าบัตรเนาะ
อืม
สร้างเป็นแท้เจ้า
จะได้ขังแล้วมันค่ำพอแล้วจะขัง แอมเบิดสอง
ฮะ
แอมเบิดสองนะปิดรอบเบิดแล้ว
แปลนลอมเบิดเจ้าปิดอันเดียวมันก็หอบแล้วนี่ฮะ
อืม อืม
แล้วเจ้าก็มุ้งออกมานี่
อืม
เนาะ
อืม อืมออก
มือได้สิเฮ็ดนี่ แรงบ่
แมลงนี่แหละ
มันบัดบุญก็สิบ่อายหมู่บาดนี่
อืมปกไว้อัดไว้แล้ววายหมู่ไปในรอบคนบุญ ไล่แล้วให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเด้อเอ้ยเด้อ
ชื่อเพิ่นน่ะเอื้อยเพิ่นน่ะมะนีโส
อ่า มานิโส
แม่นเพิ่นเป็นคนลาว
อ๋อ อ๋อ
เอื้อยเพิ่นชื่องามอยู่เด้นี่เนาะ
อืมมานิโส เอ้ยมานิโส
ได้แล้ววันนี้แนวขังกระตนกระโต
อืม ขังปกบังไว้แล้ว ผานี่บ่ออกหรอกผาโอมเลย
บ่เอาบ่เอาออกไว้นี่แล้ว
บ่ออก
มันยังเจ็บ
อืม
คือสิงามอยู่บาดนี่ เนาะ
อืม
คือสิบ่คนคอยมากก็คือสิบ่กลางป้าง
คอยมาก็สิบ่เห็นปานใดดอก
แล้วเจ้าสิเฮ็ดกับไผนี่
ผู้เดียวก็ได้อยู่
มันบ่มีผู้ช่วยเนาะ
อืมบ่มีผู้ช่วยเฮ็ดผู้เดียวเอาได้อยู่ดอกเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ มัดเอา
คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะบาดนี้
อืม
คันได้ฮอบอันนี้แล้วมันบ่หนาวดอกบาดนี้ฮะ
บ่หนาวดอก ก็สิทางนอนอยู่ดอกบัดนี้
ลมมันบ่เข้า
อืม นั่นจะผลพุ่นเด้อบัดนี้เฮ็ด
โอ้ยเพื่อจะฮอดยามฝนมันบ่ง่ายดอก เนาะพี่น้องเนาะ ยังมีคนแพงเจ้าอยู่เนาะท่านหมอเนาะ ยังมีคนอยากซื้ออันนี้ให้เจ้าอยู่เนาะ
โดยโดยโดย เห็นดีอยู่ มีคนหักอกแพงกัน
หลวงพ่อเพิ่นเห็นคือเพิ่นสิดีใจนำอยู่เด้นี่
มันก็สิดีใจยำอยู่พอเห็นอยู่ เพราะเพิ่นออกเพิ่นว่าจะออกมาตอนบ่าย ตอนค่ำๆเราจะออก
เรื่องแรงมันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
ชาวบ้านบ่ว่าอะไรบ่เราออกมา
บ่บ่ได้เว้าหยังได
อืม
บ่ได้เว้าหยัง
บ่มีไผเว้าให้เราดอกเนาะ
บ่บ่มีไผเว้าดอกเพิ่นออกมาเยี่ยมมาคอยกัน คืนเดียวก็หอบแล้วเนาะ
ตัวเดียวก็หอมนี่มันกว้างนะ
อืม
ค่อยเห็นแล้ว กว้างผืนหนึ่ง แต่ว่าค่อยเอาซองพื้นเพื่อจะเอาอย่างมุงเด้
อืม
อย่างมุงแท้แล้วเนาะ
อืม
เจอมุงออกตรงนี้ ดีใจบาดนี้ ถึงญาติพี่น้องสิกู้เอาไปแล้วก็เพิ่นบ่กู้เอาหรอกบัดนี้ของเจ้าอัน
อืม บ่
กู้เอาบ่ได้บัดนี้เนาะ
เออกูเอาบ่ได้แล้ว
กันเพิ่นบ่กู้ให้เอาสิให้อยู่บ่นี่
อืม เออ
บ่ให้บ่ให้บ่นี่
บ่ให้แล้วนี่เพิ่นเอามาให้สิเอาให้หมู่อื่นบ่ให้แล้วเพิ่นยังบ่มี
รักษาไว้เนาะ
อืม
สิขายอยู่บ่สิเอาไปขายอยู่บ่
โอ้ยบ่ขายแล้ว
ฮะ
บ่ขายแล้ว
บ่ขายได้แท้บ่
อืม บ่บ่ขาย เอาเป็นคนบ่มีเพิ่นเอาให้แล้วก็สิขาย เพิ่น
เออ
ช่วยเพิ่นอีตน เพิ่นอีตนสงสาร
เพิ่นสงสารเพิ่นช่วย
อืมเพิ่นช่วย ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
บ่ให้เพิ่นอันนั้นจื้อได้อยู่ว่าไผ
มณีโสบ่
เอ้ยโชเอ้ยเอ้ยมานี่โชชื่อเพิ่นนะ
อ่า เอ้ยมณีโส
เอาอยู่ว่าเสื้อกันหนาว
เอาอยู่
เดี๋ยวเพิ่นซื้อให้อยู่
อืม เอา
อื่นก่อนเนาะ
อืม
มื้อนี้ซื้อบ่ทันแล้วมัน ข่อยมาจนบ่เห็นเจ้านี่ก็ได้
อืม
นี่มานี่ยังบ่เห็นเจ้าแล้ว ดีแล้วข่อยยัง ไปไปนำเจ้า คือจะมาเองบ่
ละมาเอง มามาทาง
หลานบ่ได้เห็นเจ้าบ่
อืม
ว่าหลานไปนำ
อืม
ให้เขาไปนำแล้ววะ เพื่อจะบอกว่าข่อยชื่อนี่มาให้เจ้าเด้
อืม
บ่เห็นเจ้ามันก็บ่คักบ่ได้เนาะ
อืม
เราก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่น
อืม
ผู้เพิ่นชื่อให้เกิดมาบ่เคยมีแนวนี้
อืม บ่เคยพบบ่เคยพ้อวันนี้ที่เกิดมานี่
มีแต่คนดูถูก
มีแต่คนดูถูก
บ่เคยคิดว่าว่าสิคนสิเอาอันแบบนี้ให้
บ่คิดแล้ว บ่คิดเพิ่นสิมีผู้สิช่วยสิเบิ่งว่านี่ บ่คิดบ่นึกบ่ฝัน เอ้ยมณีโสเนาะชื่อเพิ่นกับเอ้ยตูน
แม่น เอ้ยตูนชื่อผ้าห่มนี่
เออเอ้ยตูนผ้าห่มแต่อย่างว่าเอ้ยมณีโส
แม่นเพิ่นเป็นคนลาวได้แต่ละคน
อืม
จื้อเจ้าจื้อเด้เนาะ
จื้อ
เจ้านี่เป็นคนบ่ลืมบุญคุณคนเนาะ
บ่ลืมแล้ว
เป็นได้จังบ่ลืม
บ่ลืมแล้วเพิ่นได้เพิ่นให้เราได้นำ เราบ่จักทางเฮ็ดทางไปทางอยู่วันนี้
อืม เพิ่นให้เฮาได้นำ
อืม มันช่วยเหลือเฮาโอ้ยดีแล้วดีอกดีใจอยู่ พอได้ขังลม พอได้บังคนนี่
ก็ได้ขังลม
อืม
มันก็อัน คาดบ่ถึงแล้วนะซำนี้ก็บ่คิดว่าสิมีคนช่วยเฮาซำนี้แหละเนาะ
อืม
ขนาดญาติพี่น้องเฮายังมาเอากันนะ เนาะ
อืม เอา
ก็เชิญเพิ่น
แล้วของเขาของเพิ่นเอาก็เบิ่งชื่อแล้วของหมู่
เพิ่น บ่กล้าห้ามบ่
อืมบ่กล้าห้ามบ่กล้าเว้าแล้ว
เออ
กันกับอยู่นั่นนี่แล้วจะคนสิว่าได้ไหนนี่ อยู่ไปนี่แหละ
อยู่ในนี่เจ้าเพิ่นสิว่าแนวใดต่อไปเนาะ
อืมบ่จัก
โอ้ยซุมื้อนี่ที่ดินมันก็แพงได้ท่านหมอเอ้ย
อืม
สี่ห้าหมื่นผู้ใด
เออ
สิมีเงินมาได้ใช้เนาะ
บ่มีแล้วแล้วแล้ว
คันเขาไล่ออกจากนี่ก็บ่ได้อยู่ใช้ดอกเจ้า
บ่จักหนทางไปบ่จักหนทางอยู่
ลงวัดก็จักชาวบ้านให้อยู่หรือบ่
เขาก็บ่อยู่ดอกมาวัดไทบ้านเขาก็สิบ่อยากเลี้ยงนั่นแหละ ไทบ้านเขาก็สิเว้าให้
เขาสิอยากเลี้ยงบ่เนาะ
อืม
บวชก็บ่ได้เนาะ
อืม
คันบุญบ่ฮอดนี่บวชบ่ได้
บ่ได้บุญบ่บ่ฮอดบุญมื้อหนึ่งก็บ่ได้
มันอยู่ที่บุญกันได้บุญคันเฮาบวชพอดีแปดเปื้อนศาสนาได้คันบุญบ่ฮอด
อืม
เนาะ
อืม พอดีเสียศาสนายา
มื้อแลงนี่สิขังเนาะ
อืมขังตอนบ่ายขังนะ ตอนบ่ายนี่ก็ขังขังมานี่
เดี๋ยวเจ้าก็จงปองไว้ขึ้นนี่เนาะ
นี่ หมอสนทุกคน
จงสิจงทางนี้บ่
อืมจงทั้งคนบางคนบ่เห็นแน่
เออ
อัดมานี่ ปองปองซั่นละ สิเอ้มานี่ละสิจงทางนี้
ก็ว่า บ่ให้คนช่องเห็นนะ
บ่บ่เห็น
เวลาลงก็บ่ให้เห็นอีก
บ่เห็น
เออบ่ยอมให้คนเห็นอีกพี่น้องเอ้ย คันคนเห็นมันเป็นอะไรท่านหมอ
ลักอาย
เห็นแล้วยังอายโลด
เออลักอายเขา เขาเป็นคนบ่คือหมู่อายอายหมู่
คนบ่คือหมู่เนาะ ตั้งบนคนบ่คือหมู่ได้เจ้า ท่านหมอเอ้ย จักสิให้เฮ็ดจังใดแล้วเนาะ
บ่จักแล้ว
เกิดมาเนี่ยไผก็อยากคือหมู่แม่นบ่
คือหมู่บ่คือ
ไผก็จะคือหมู่คือกัน
คือหมู่แน่มันบ่คือว่ะ เกิดชาตินี้ยากนะ
เจ้าดีใจเพิ่นซื้อผ้าบัตรให้บ่นี่
อืม อืม
หือ
ดีใจแล้ว
อืม ลำบากแล้ว
มันอยู่บนเสานี่แล้วอะไรเนี่ย
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อืม
เจ้าสิตำอีกบ่นี่ เมียก็ยังบ่ได้มาจอบจักเทื่อเนาะบ่ฮาวฮอดผู้ใหญ่ใจดีอยู่ไกลเนาะ
อืม บ่บ่มี ฮอดบ่คอยบ่เยี่ยมคอยเลยไปเลย
บ่ค่อยบ่เยี่ยมเลย
อืม
บ่ค่อยบ่เยี่ยมเลยเนาะ บ่เป็นตาอีหลีท่านหมอเอ้ยแบบนี้
บ่จักแนวนี่
จังแนวเลยเนาะ คือนี่แหล้วอ้ายน้องบ่ได้คอย
อืมวันนี้ไปมาเบิ่งมาคอยบ่มีไปเยี่ยมอยู่นี่
อยู่กระตุ ขอไปอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นบ่ให้อยู่บ่เว้าอีหลีเด้
บ่ให้อยู่แล้วเขาก็บ่ให้อยู่แล้ว
หือ
เขาก็บ่ให้อยู่แล้ว
เป็นจั่งใด
จักแหละเขาบ่ให้อยู่
ย้านผิดเลวกันนะบ่
อืมยันผิดยันเลวแอ้งเต็กอายแต่บ้านแต่เมือง
เอออยู่ผู้เดียวดีกว่า
เอออยู่ผู้เดียวมัน
อยู่ผู้เดียวมัน สิดีกว่าเนาะ
ยังว่า
อยู่ผู้เดียวแล้วดีกว่า เจ้าสิอยู่หลายคนบ่เจ้าพันอายคน
ขึ้นมามันต่ำนะ
ตำใจบ่ ขึ้นมาแล้วมันตำใจบ่ ปานนั้นหมู่ยังใส่ลายเนาะ
อืม
หมู่บ่เอิ้นดอกเฮ็ดหยังกะไป
แล้วแล้วเอิ้น
เจ้าไปท่าอยู่ป่าบ่กี้นี่
อืม
เอ้าห้องน้ำนี่จ้ะ
บ่แล้วบ่ผ่านเขาไปแล้ว
บ่อยากเข้าน้ำเขาบ่
อืมบ่
เออ
ว่าจะเขาว่าขออนุญาตนำนั่นแล้วเขาว่าเฮา เปิดเปิด
เออ
แต่จริงเฮาก็ละเอียดอยู่ ย่านเขาเว้ากับเฮา
จังว่าไปใช้สะบอกสบู่น้ำเขา
อืมย่านเขาว่าเขาเว้ากับเฮา
เจ้าอาบน้ำอยู่ไสเจ้า
คนแล้วห่วย
เจ้าไปอาบอยู่ห้วยพุ
อืม ได้หมู่สิเว้ากับเฮา ย่านหมู่ นินทาเฮาย่านหมู่เว้ากับเฮาให้บ่อยากให้ไผเว้านะเฮาเป็นคนว่านี่บ่อยากให้ไผเว้าไผว่านะ
คนใจน้อย
อืม
เฮาเป็นคนบ่มี
เฮาเป็นคนบ่มี มันยึกบ่ได้แล้วข้อยน่ะ จักสิข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเออมันล่มแล้ว
คนล้มแล้วเนาะ คนล้มแล้วมัน
เฮ็ดจั่งใดมันก็ มันล่มแล้วว่าแล้ว จักแนว ให้ก็ได้แต่ให้ฮ้องฮ้องก็ได้แต่ฮ้องบ่จักแนวเฮ็ด
เอาตามนี้รู้ว่าท่านหมอใจเย็นๆน้อยใจมันบ่มีที่พึ่งเนาะ เบิดที่พึ่งคักหรือบ่
เบิด
ลูกสาวได้มาเยี่ยมอยู่บ่
บ่
สาวก็บ่มาใกล้ครับ
อืมไม่เคยมาใกล้มาทัด
มีลูกผู้เดียวเนาะอายุห้าสิบปลายเนาะ เราบ่มาใกล้ช้ำเนาะ
เห็นพ่อมีสิมาจ้ะเนาะ นี่พ่อก็ จน พ่อก็จนพ่อก็มีมันอยู่ มันเช้า
พ่อทุกข์พ่อทุกข์แล้วเลยบ่อยากมาหา
เลยเขาบ่มีใครมาใกล้มาทัด
คนทุกข์เนาะ
จักก็สิเฮ็ดจั่งใดอะ
อายน้องก็อายหมู่เนาะ
วันนี้แหละน้ำตาก็ไหลออกเลย หมู่ม่วนก็บ่ได้ม่วนนำหมู่ไปไสก็บ่ได้ไปนำ
หมู่ม่วนก็บ่ได้ม่วนนำ อืมอืม ตามอีกบ่ท่านหมอ ดีใจอยู่เพิ่นซื้อผ้าตังให้กันเนาะ
ดีอยู่ ขอบขอบใจนำเพิ่นหลายๆเพิ่นอีต้นสงสาร
อืม อืมเอาขอบใจเอื้อยอันโชว์น้ำกัน ขอบ
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อ
อืมแต่
ให้อยู่ดีมีแฮง
เลย ขอบใจเอื้อยโชว์เด้อที่อยู่ต่างประเทศที่เพิ่นได้ชื่อ
อืมขอบใจเอ้ยโสเด้ อ พยายามมาให้นี่ก็ดี
ผ้าตัง เลย
คือตาเห็นแล้วเอ้ย
อ่า อ่า นี่ล่ะพี่น้องเนาะท่านหมอแล้วก็ให้เราบ่ทันขอบคุณได้พี่น้องเนาะแต่ในกระทั่งคลิปนี้เบาลิก็สิขอบบุญขอบคุณทางด้านเอื้อยมานี่โซเด้อที่อยู่ต่างประเทศที่ได้ให้เงินเบาลิมาซื้อพวกเครื่อง อัน มีเสื้อผ้าแน่อะไรพี่น้องแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาเนาะแล้วก็ เป็นผ้าตังสำคัญที่สุดก็คือผ้าตังพี่น้องเนาะแต่ในทางคลิปนี้เบาลิก็สิได้ขอตัวก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบาลิหน่อยเด้อพี่น้องเนาะสบายดีกันเบิดสุขผู้สุขคน